สิบต่อห้าสิบครับ โหแล้วเสียเปรียบเลยครับตอนนี้ครับคลิฟครับเลือดเหลือน้อยกว่าสี่สิบต่อห้าสิบครับ คอนยาคูบุได้เปรียบครับ แล้วเลือดกลับมาเท่ากันแล้วครับ เลือดเร็วมาก แล้วเสมอปะครับ โอ้ไปเสมอนะครับ กลับมารีเท่ากันอีกแล้วครับเสียวในช่วงแรกครับ เอาเราลดกันแล้วนะตอนนี้สี่สิบแปดต่อสี่สิบครับทางฝั่งคอนยาคูบุลดเยอะกว่าครับ ทางฝั่งคลิปครับสี่สิบหกแล้วเลือดรีเข้ามาเต็มครับโอ้ตอนตอนนี้ฝั่งคลิปแย่ครับเลือดสามสิบสี่ครับแล้ว วี ไปเลยใช่ไหม วี ไหม วี นะแล้วโผล่ออกมาแล้ว สามสิบ สี่สิบ สี่สิบสอง ห้าสิบครับ เลือดยังไม่ลดกันเลยครับจะเสมอหรือเปล่าสี่สิบห้าครับ สี่สิบแปดครับสี่สิบเจ็ดเท่ากัน เข้ามิติครับน่าจะเสมอกันครับเสมออีกแล้วครับเอาบีบูครับ เราคลิปยิงค้างคาวใส่เลยครับ เอาเลือดไปก่อน ทางฝั่งนี้ดูดเลือดกลับมาเพิ่มครับทางฝั่งคอนยาคุบุแล้วเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคลิปเหลือเลือด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคลิปต้องดูดเลือดเพิ่มแล้วแหละครับตอนนี้ครับแล้วได้ ซี ซี ครับคอนยาคุบุครับคลิปต้องวีหนีครับแล้วเหลืออีกหกวินาทีสุดท้ายครับโผล่ขึ้นมาเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและเสมอกันแน่นอนครับ แล้วเป็น B ที่ชนะไปนะ คลิปไปไหนแล้วไม่รู้แต่ V ออกไปแล้วครับ แล้วคลิป V ทุกรอบเลยครับคลิปกลับมาแล้วครับ สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบครับ มาดูกันว่าใครจะชนะครับ ระหว่างคลิปกับคอนยาคุบุแล้วเลือดรีกลับมาเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสี่ สิบสาม ห้าสิบเท่ากัน สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบสามครับโอ้โห สี่สิบเจ็ดต่อสามสิบเก้า แล้วเลือดน้อยกว่าครับคลิฟครับ เร่งเลือดกลับมาได้ไหม แล้วคลิปเร่งเลือดกลับมาไม่ได้ครับ ครับแต่ว่าเป็น stage ที่สามครับเลือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกันครับว่าคู่นี้จะตัดสินกันยังไงครับ คลิปครับปล่อย summon ใส่ครับ แล้ว V เลยครับ คอนยาคุบุจะเอาเสมอหรือเปล่าครับแต่กด V ครับ แล้วออกมาเสียเปรียบพอสมควรครับเลือดเหลือ สี่สิบสี่ต่อ สี่สิบเจ็ด ครับคลิฟได้เปรียบเลือดครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเก้า ครับ ผมไม่แน่ใจว่าจังหวะเมื่อกี้โดนโดนอะไรหรือเปล่าโดนซีซีหรือเปล่าแต่ วี ครับ เราคลิปเสียเลือดไปเยอะพอสมควรครับ สี่สิบแปดต่อ ห้าสิบ ครับ โหแล้วเจ็บกว่าเยอะเลยครับ แล้วได้ ซี ซี มาครับคอนยาคุบุครับคลิปต้อง V ครับภายใน ห้า สี่ สาม สอง ออกมาน่าจะแพ้ครับในรอบนี้ เอาแล้วเสมอ แต่ตอนนี้คลิปเองก็ แลกเหมือนกันครับ สามสิบเจ็ดต่อ สามสิบเอ็ด สามสิบเก้าต่อ ยี่สิบแปด ครับ คลิปก็แลกหมัดเหมือนกันครับแต่ก็เจ็บกว่าเขาเพื่อนอีกแล้วครับแล้วรีเลือดขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางฝั่งคอนยาคูบุครับ คลิปเหลือสามสิบสองครับ คลิปออกไปด้านนอก สามสิบสองครับตอนนี้เลือดยังเสียเปรียบแล้วห้า สี่ สาม สองครับแล้ว วี เลยครับ ทางฝั่งคอนยาคูบุครับ แล้วเป็นทางฝั่งคอนยาคูบุครับที่เข้ารอบไปชิงอันดับที่หนึ่งครับ วี เลย แล้วเป็นทางฝั่ง ตีครับแล้วได้ซีซีมันก่อนแล้วครับแล้วโอ้โหตีครับเกือบหาย ลาเฟลก้าครับแรงมากครับ แล้วได้ซีซีที่สองจากการสนิฟครับ ลาเฟลก้าหนึ่งครับ ครับ แล้วได้ ซี ซี ครับ เดอะคิงตีครับแล้ว ซี ซี ที่สองสวยครับแล้วได้โอ้โหจบไปเลยครับ โอ้โหไม่ตัดสินใจ วี ครับ อ๋อกดเออขอบคุณครับขอบคุณครับดาวสแมัชดาวสแมัชขอบคุณขอบคุณครับ กดไม่ได้กดไม่ได้โอเค โหแล้วได้ V ได้ V มาหนึ่ง V ครับ เราตามได้ไหมตามได้นะครับ โต้ตามตีได้ครับ ยังเสียเปรียบอยู่ครับ สามสิบต่อห้าสิบครับ ห้าสิบต่อสามสิบสามครับ และยี่สิบเก้า สี่สิบต่อยี่สิบเก้าครับสิบหกครับแล้วได้ ซี ซี ครับโดชนะไปครับ โอ้โห คลิปกับตีครับ ตียังคงเล่นสไตล์เดิมครับดุดันเหมือนเดิม เข้าทำตลอดครับ Super Armor ไปครับ คนพากย์ก็ตั้งใจดูนะ ต้องตั้งใจพากย์ด้วย ลองคิดดูนะทุกคนถ้าเกิด sorceress เนี่ย สู้กันแบบนี้แล้วมีจับ โอ้โห ซ้อมโคตรน่ากลัวเลยนะ นี่ขนาดไม่มีจับนะ ยังจับตัวกันไม่ได้เลย นี่ครับ เลี้ยง super armor เลี้ยง iframe สู้กันไปเรื่อยๆครับ ต้องบอกว่าใครพลาดก่อนคนนั้นก็น่าจะแพ้ครับ ทั้งคู่ยังไม่มีใครพลาดครับ ยังคงเลี้ยง sup arm ยังคงเลี้ยง iframe ครับ สลับกันไปเรื่อยๆ front guard movement เทพจัด เออ เรียกได้ว่าไม่มีจังหวะที่ stamina หมดเลยครับเลี้ยง skill ได้ดีมาก แล้วได้ ซี ซี มาหนึ่งก่อนเลยครับ แล้วได้ ซี ซี ที่สองครับ น้องตีครับ ทำ damage ได้ไม่เต็มครับ สวยครับ ทรงออกมาดีเลย เอาตอนนี้ครับ เหลือเวลาอีก ห้าสิบ วินาทีสุดท้ายครับ กับเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องระวังให้ดีครับ ทางคลิฟเนี่ยเขาชนะเลือดมาบ่อยมาก ต้องตีต้องจัดการจุด ต้องแก้ปัญหาในจุดนี้ให้ได้ครับ อาจจะต้องไล่เขาเยอะสักเยอะหน่อย เพราะเขาชอบรีเลือดขึ้นมาในช่วงสุดท้ายของเกมได้ตลอดเลย ตอนนี้ครับ สามสิบสองต่อห้าสิบ ครับ และ ยี่สิบ วินาทีครับ สุดท้ายครับ สามสิบเก้าต่อห้าสิบ ครับ ทางฝั่งตีไม่ปล่อยให้คริฟรีเลือดเลยครับ คง trade แรกเรื่อยๆครับ สี่สิบสองต่อสามสิบแปด ครับ เลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คริฟน่าจะเหนื่อยครับ แล้วตีชนะแน่นอนครับ แบบนี้ครับ ตีหนึ่งครับ คลิปศูนย์ครับ อเวกเจอได้หมดคิงตีบอก แล้วได้ ซี ซี มาครับ สวยครับ ลุกขึ้นมาได้ครับ คลิฟครับ ปาด super armor ไปครับ แล้วได้ ซี ซี แรกมาครับแล้ว ซี ซี ที่สองครับ สวยครับแล้วก็ไม่ V ด้วยครับคลิฟครับแล้วได้ ซี ซี อีกรอบหนึ่งครับแล้วจะ V ไหม ซี ซี ที่สองครับ ยังไม่ V ครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ คลิปของเราแข็งแกร่งและทนทานมากครับไม่ยอม V คลิปสายหลบไปเนี่ยแข็งๆนั่นน่ะสิครับแข็งมากเลยครับ คือสองรอบไม่ V เลยจะบอกว่า V ไม่ได้ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าหลังติดพื้นหลังติดพื้นไปแล้ว ไม่ได้ติดดาวสแมัชไม่ได้ติดแอร์ แต่ไม่ V ครับน่าจะรู้ว่าตัวเองถึก เพราะว่าน่าจะแมตช์แรกน่าจะดูมาแล้วว่าน่าจะ burst ไม่ตายใน combo เดียว คนอื่นโดนตีปาดหน้าสั่นเลย ตอนนี้เลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างที่บอกเลยว่าคลิฟค่อนข้างน่ากลัวในเรื่องของการรีเลือดของเขาครับแล้วได้ ซี ซี มาหนึ่งรอบนี้ต้อง V ครับ มันแคบเกินไปและเลือดมันเหลือน้อยเกินไปครับคลิฟเลยตัดสินใจ V ขึ้นมาครับ สวยครับผม จะเป็นวินที่สองของตีไหมครับ แล้วเลือดตอนนี้รีมาเท่ากันเลยครับทุกคน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับโดนกดดันอีกแล้วครับคลิฟครับ ทางฝั่งตีบอกผมแรงนะครับผมก็แรงอยู่แหละ เนี่ยคลิฟรีเลือดขึ้นใหม่แล้วครับสี่สิบห้าและสี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดแล้วครับ กลายเป็นตี เลือดน้อยกว่านิดนึงครับเมื่อกี้นี้ครับห้าสิบ ห้าสิบเท่ากันแล้วครับ คลิปเหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วห้าสิบเท่ากันครับตอนนี้ครับ เสมอใช่ไหมแล้ว เอ ชนะนะ ตีสี่สิบเก้าครับโดนปาดหลังไปนิดเดียว ตีไล่ครับ เหมือนเดิม แล้วได้ ซี ซี ไปอีกรอบครับ ซี ซี ที่สองครับ โอ้โหแล้วตีแทบไม่เข้าเลยครับได้แค่ครึ่งหลอดเท่านั้นครับ ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะเต็มแล้วได้ ซี ซี อีกรอบครับเป็น ซี ซี ที่ โอ้โหแล้วรอบนี้ต้อง V ครับเพราะว่ามันดาวสแมัช มันติดกระเด็นครับแล้วสนิฟได้ไหมโอ้โหไม่ติดครับ ซี ซี ต้านทานนะเมื่อกี้นี้ครับ โอ้ถ้าติดนะจบเลย ไม่ติดครับ เจอแล้วนะเห็นหลังไวๆครับ กงจักรตามวี โอ้โหนิดหนึ่งครับ เนี่ยและคลิฟก็รีเลือดขึ้นมาเต็มอีกรอบครับ เพิ่งรู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ซีมีซอเก่งๆด้วย เราต้องให้ฉายาเขาแล้วครับ คลิปครับ sorceress ผู้ heal sorceress นัก heal heal เก่งเหลือเกิน <laughs> รีเลือดขึ้นมาเต็มอีกแล้วครับ แล้วได้ ซี ซี มาอีกหนึ่งรอบครับคลิปเสีย ซี ซี ไปครับแล้วได้ ซี ซี ที่สองครับแต่ลุกขึ้นมาได้ครับ โหแล้วตอนนี้ครับแล้วเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคลิปไม่น่าจะกลัวเท่าไหร่ครับสี่สิบต่อห้าสิบครับต่อให้ลดไปเท่าไหร่ก็เจนขึ้นมาได้เหมือนเดิมครับ แล้วเข้ามาสู่ในช่วงห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับ รอบนี้ต้องระวังให้ดีครับคลิปเองก็มีทีเด็ดด้วยครับ น้องตีนี่คือเล่นไม่พลาดไม่มีช่องว่างให้ซีซีเลยแต่คลิปเองก็พี่เขาก็เป็น healer เหมือนกันนะเนี่ยแป๊บแป๊บเลือดเต็มแป๊บแป๊บเลือดเต็มหันไปแป๊บแป๊บเดียวเลือดเต็มอะไรเงี้ย จากอยู่ดีๆหายไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเต็มอีกแล้วครับ เนี่ยลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะขึ้นมาเต็มอีกแล้วครับสี่สิบห้า สี่สิบแปด ตอนนี้ลดเหลือสามสิบแปดครับสี่สิบเอ็ดครับ ดูสิว่าคลิฟนักฮิวครับ แล้วฮิวขึ้นมาเต็มหลอดน้องตีไปเหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับจะชนะกันด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ครับห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ดครับน้องตีครับสี่สิบแปดครับห้าสิบต่อห้าสิบครับสี่สิบเก้าต่อห้าสิบครับแล้วสี่สิบห้าครับ แล้วชนะอีกแล้วครับ เพราะคลิฟนักฮิวครับดูสิทุกคน เป็นอย่างที่ผมพูดไหม คลิปบอกเอาอยู่ว่ะ เลือดลดไปเท่าไหร่ผมเอาอยู่ครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เจนเท่ากันแหละ แต่ผมว่าคลิปเองในช่วงสุดท้ายเขา เขาแบบ นาทีสุดท้ายเขาได้ตลอดเลยอะในหลายๆแมตช์ที่ผ่านมานะ จะรอดดูเลือดมาเปล่า combo แทบตาย เออผมว่าเป็นใครใครก็รู้สึกนะเนี่ยผม combo แม่งแทบตายแม่งรีเลือดมาเต็มตลอดเลยมันต้องมีความรู้สึกบ้างแหละ มันรีเลือดเก่งจังวะไอตัวนี้ ไม่ตายทันทีเว้ยเฮ้ย หรือว่าคลิปครับจะเป็นลูกหลานของวูฟเวอรีนครับ ที่ มีการฮิวตัวเองครับ เป็น meta-human หรือเปล่าครับ โดนแทงโดนยิงโดนเสียบครับแล้ว regen เลือดมาเต็มได้ตลอดเลยครับ มี healing factor นะครับสำหรับคลิปเนี่ย โอ้แล้วรอบนี้คลิปจะเอาอยู่หรือเปล่าครับโอ้แล้วซีซีครับไม่ยอมวีด้วยครับคลิปครับ ตึงเกิน คลิปบอกว่าผมช่วงนี้ผมซีซีไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แหละแต่ผมอะตึงแต่ผมอะถึก น้องตีบอกว่าแม่งเอ้ยกู ตีเลือดไปแม่งรีกลับมาอีกแล้ว เนี่ยรีกลับมาอีกแล้วครับ ผมว่าตีตีแรงครับจากที่ผ่านมาเขาเป็นสายตีเขาตีแรงมากแล้วห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับทุกคนครับ รอบนี้ครับจะเป็นยังไงครับคลิปจะรีเลือดขึ้นมาได้ไหม พอหนุ่มนักคิวของเราครับกลับมาอีกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วได้ซีซีน้องตีไปด้วยครับแล้วตีต้องวีครับ รอบนี้ครับคลิปกระโดดสนิปหาครับ แต่ว่าเจอไหมเจอแต่ว่าซีซีไม่ได้ครับ คลิปก็ไม่ได้รีบมากนักครับซีซี เจนเลือดไปเรื่อยๆครับคลิปเหลือสี่สิบสี่ตีรีกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วคลิปรีกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับตีสี่สิบเก้าครับสี่สิบหกครับสามสิบแปดครับเหลือสิบเก้าวิสุดท้ายครับอาจจะไม่ได้เห็นซีซีแล้วครับแต่ได้เห็นเลือดลดแน่นอนครับคลิปตอนนี้ครับเลือดลดน้อยกว่าครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอามาดูวินาทีสุดท้ายเลยครับสี่สิบหกต่อสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดครับสี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบครับ แล้วสี่ สาม สี่สิบแปดต่อสี่สี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด ห้าสิบต่อห้าสิบ สี่สิบแปดต่อห้าสิบ ห้าสิบเท่ากันครับแล้วเสมอไหมเสมอครับโอ้โหดูดิ เอาเดี๋ยวกูหลบเอา เออ ตีไม่กล้าเสี่ยงเพราะ match point แล้ว เออผมว่าไม่กล้าเสี่ยงแหละ มันก็ match point จริงๆแหละ โอ้โห เอามาดูฟอร์มของทั้งสองคนอีกครั้งครับคลิฟครับ เดี๋ยวรอบนี้ไปดูตัดไปดูตีบ้าง โอ้ยสลับ สลับยากมากเลย โอเคแล้วตีซีซีได้ครับสวยครับ แต่ลุกขึ้นมาได้ครับคลิฟครับ เดี๋ยวเราสลับมาที่ตีได้แล้วครับ ตีบอกเหนื่อย เหนื่อยขอพักแป๊บหนึ่ง ปกติจะไม่ค่อยเห็นตียืนบล็อกนะตีบอกเมื่อกี้ขอพักแป๊บหนึ่งครับเหนื่อยเหลือเกิน ยังกับซอมบี้ ตีบอกคลิปแม่งยังกับซอมบี้ ตีแล้วตีอีกแม่งก็ตื่นมาได้ตลอด แล้วสวยครับ หลบ skill กันได้สวยไม่ได้มีซีซีสวยนะหลบ skill กันสวย โดดถอยหลังมาครับ เอาบล็อกครับแล้วตอนนี้ครับเหลือ ห้าสิบวินาทีสุดท้ายอีกแล้วครับมาสู่ช่วงบีบหัวใจกันอีกแล้วนะครับสำหรับแฟนๆของแต่ละคนครับ จะเป็น match point ของทางฝั่งคริสหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นการตีเสมอของตีครับต้องมารอดูครับเลือดสี่สิบเก้าต่อห้าสิบครับ ตีพยายาม ซี ซี ครับเพราะว่าทางคลิปเนี่ยค่อนข้างหลุดบ่อยพอสมควร แต่ว่าทางคลิปเองก็อย่าลืมว่าเขาค่อนข้างถึกด้วยและเขารีเลือดค่อนข้างเร็วด้วย แล้วสี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบครับโอ้โห สี่สิบเก้าต่อห้าสิบครับ สี่สิบห้า สามสิบเจ็ดครับตอนนี้คลิปครับเลือดลดน้อยกว่าครับตีเข้าทำครับสี่สิบเก้าครับตีรีขึ้นมาครับแล้วคลิปรีขึ้นมาสี่สิบหกครับต่อสี่สิบแปด สี่สิบสองต่อสี่สิบเก้าครับและสิบวินาทีสุดท้ายครับคลิปสี่สิบสองครับตีห้าสิบครับแล้วคลิปครับรีขึ้นมาห้าสิบเต็มแล้วตีสี่สิบแปดครับชิงจังหวะกันสุดๆเลยครับตอนนี้ครับ แล้วคลิปครับสี่สิบเจ็ดครับต่อห้าสิบ ห้าสิบห้าแล้วเอโอ้โห เสมอแล้วเอเป็นผู้ชนะในการแข่งขันไปครับ ทางฝั่งคลิฟครับพ่อหนุ่มนักฮิวครับ